ศิษย์สืบสายสำนักพระยาพิชัยชกมวยเขมรตายจนยกเลิกมวยคาดเชือก มวยคาดเชือกในปัจจุบันเป็นที่พูดถึงและมีให้เห็นในหน้าสื่อกันบ้าง แต่หากย้อนกลับไปในรัชสมัยรัชกาลที่ หก เป็นต้นมาซึ่งเป็นยุคที่มวยเริ่มเป็นกีฬาแบบในยุคปัจจุบัน มีพี่น้องห้าเสือจากสำนักท่าเสาของครูเมฆผู้สืบศิลป์มวยไทยเมืองอุตรดิตถ์มีชื่อเสียงมากในยุคนั้นและหนึ่งในนั้นเคยชกมวยเขมรเสียชีวิตอันเป็นเหตุให้ต้องยกเลิกมวยคาดเชือก กีฬามวยเริ่มได้รับความนิยมนับตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ หก เริ่มแข่งขันแบบอาชีพและตั้งเวทีบ้างแล้วพระยานนทิเสนสุเรนทรอภักดี แม็กเซียนเสวี จัดเปิดแข่งมวยอาชีพเป็นครั้งแรกที่สนามมวยสวนกุหลาบ ในโรงเรียนสวนกุหลาบ และแพร่หลายมาสู่สนามมวยแห่งอื่นๆ อาทิสนามท่าช้าง หลักเมือง เสือป่า สวนสนุกก่อนที่จะมาถึงยุคเวทีราชดำเนิน ยุคนั้นมีนักมวยที่หลั่งไหลเข้ามาพิสูจน์ฝีมือกับนักมวยในพระนครมากมาย นักมวยที่มีชื่อเสียงในยุคตั้งต้นกีฬามวยมีชื่อ พี่น้องห้าเสืออุตรดิตถ์จากตระกูล เลี้ยงประเสริฐ ซึ่งในตระกูลเล่าสืบต่อกันมาว่าเป็นศิษย์สืบสายสำนักพระยาพิชัยดาบหัก ตำนานดั้งเดิมที่ชาวอุตรดิตถ์นับถือ ว่ากันว่าพระยาพิชัยเป็นศิษย์สำนักมวยครูเมฆชื่อครูเมฆก็เป็นชื่อที่ภักดีสวนรัฐหรือ พันเมือง นักเขียนอาวุโสหยิบมาเขียนเป็นแอนวนิยายอิงประวัติศาสตร์เรื่อง นายขนมต้ม แต่ไม่มีหลักฐานชัดเจนว่านายขนมต้มเป็นศิษย์ครูเมฆจริงหรือไม่ พันตำรวจโทสมพงษ์แจ้งเร็วนักเขียนที่เชี่ยวชาญเรื่องหมัดมวย เขียนบทความเล่าเรื่องห้าพี่น้องจากอุตรดิตถ์นักมวยในตระกูล เลี้ยงประเสริฐ ว่ามีเรื่องเล่าสืบต่อกันในตระกูลว่า ครูเมฆเป็นครูมวยเก่าแก่ที่บ้านท่าเสา เมืองพิชัยได้ถ่ายทอดวิชาสืบเชื้อสายกันมาถึงครูเอี่ยม และผู้สืบทอดต่อมาคือครูเอมซึ่งเป็นผู้สอนวิชาแก่ห้าพี่น้องในฐานะหอลันตาแท้ๆของครูเอม พันตำรวจโทสมพงษ์อธิบายว่าข้อมูลนี้ได้รับจากปากคำของศิษย์สำนักบ้านท่าเสา คือนายโพลงและนายแพรเลี้ยงประเสริฐเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ซึ่งขณะนั้นท่านทั้งสองอยู่ในวัยชรามากแล้ว สำหรับห้าใบเถาแห่งอุตรดิตถ์เริ่มปรากฏชื่อลือนามในวงการระหว่างปี สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า จากการเข้ามาชกสร้างชื่อในพระนคร รายนามเรียงลำดับตามพี่น้องได้แก่นายโต๊ะ นายโพลง นายฤทธิ์ นายแพรและนายพลอย ยุคที่สนามมวยในพระนครเปิดแข่งขันกันกว้างขวางเฟื่องฟู หลวงพินิจไม่ทราบสร้อยราชทินนาม ข้าราชการศาลเมืองสุพรรณไปพบนายโพลงนายแพรแสดงฝีมือในต่างจังหวัดหัวเมืองแล้วชื่นชอบ ชักชวนให้เข้ามาชกในกรุงเทพมหานครภายหลังขึ้นชกหลายครั้งทั้งสองนักมวยกลับบ้านไปชวนพี่น้องมาด้วยอีกสามคนโดยสังกัดในความดูแลของคุณพ่อชอลำ นาวาเอกพระชลัมพิสัยเสนีราชนาวี สำหรับกรณีที่เป็นข่าวดังคือการชกของนายแพรที่ครั้งหนึ่งมีนักมวยเขมรเป็นแขกครัว ชื่อนายเจียไรพระตะบองเข้ามาท้านักชกมวยไทยชกคาดเชือกกันแบบฉบับของมวยไทย พันตำรวจโทสมพงษ์อธิบายว่านายเจียไรเป็นนักมวยเอกฝีมือดีรูปร่างล่ำสันใหญ่โตผิวดำลือชื่อเรื่องคงกระพันชาตรีว่านยาอาคมตามแบบเขมรโบราณและยังมีกิตติศัพท์ว่าเคยชกคนตายมาแล้ว คุณพระชอลำที่เป็นผู้ช่วยนายสนามมวยหลักเมืองได้ประกาศหาผู้ที่อาสาขึ้นลองฝีมือนายเจียไรนายพลงเป็นผู้อาสาแต่คุณพ่อชอลำขอให้นายแอร์พลองชกดูก่อน นายแพรขึ้นชกกับนายเจียไรแบบคาดเชือกที่สนามมวยหลักเมืองนายแพรเป็นฝ่ายเสียเปรียบทั้งรูปร่างและน้ำหนักตกเป็นรองก่อนชกมากเริ่มชกยกแรกก็มีท่าทีเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำเมื่อถึงยกสามพี่เลี้ยงเห็นนายแพรถูกรุกไล่ไปติดเชือกกั้นสังเวียนจึงตะโกนบอกให้นายแพรใช้แม่ไม้หนุมานถวายแหวนและเป็นจังหวะพอดีที่นายเจียไรรุกถลำเข้ามาจึงโดนชกหมัดคู่ในท่าหนุมานถวายแหวนถูกเข้าลูกกระเดือกจนชะงักอยู่กับที่ นายแพรเห็นวินาทีทองก็ไม่ปล่อยผ่านตรงเข้าชกซ้ายขวาจนหมัดนายเจียไรตกข้างลำตัวแล้วใช้แขนซ้ายโน้มนายเจียไรเข้ามาพร้อมกับอัดหมัดขวาเข้าที่ลิ้นปี่แบบสุดแรงนักชกเขมรถึงกับทรุดลงกองกับพื้นเวทีกรรมการนับสิบแล้วก็ยังไม่ฟื้นสตินายแพรเป็นฝ่ายชนะน็อกในยกที่สามไปได้ ขณะที่แพทย์สนามเข้ามาดูแลนายเจียไรเท่าไหร่ก็ยังไม่ฟื้นต้องส่งโรงพยาบาลแต่นายเจียไรได้สิ้นใจในระหว่างทาง ข่าวการเสียชีวิตครั้งนี้เป็นข่าวใหญ่เมื่อตำรวจและกรมการเมืองเข้าจับกุมนายแพรในข้อหาฆ่าคนตายและเอาตัวไปควบคุมรอพิจารณาและถูกคุมขัง สองถึงสาม วันพระยาเทพหัสดินนายสนามพยายามวิ่งเต้นช่วยเหลือแก้ไขตามกระบวนการยุติธรรมตามกฎหมายเดิมมีคุ้มครองอยู่แล้วตามบทบัญญัติในกฎหมายตราสามดวงในพระอัยการเบ็ดเสร็จมาตราหนึ่งร้อยสิบเจ็ดว่า มาตราหนึ่งชนทั้งสองมีเอกจิตนเอกฉันทอมาตีมวยด้วยกันก็ดีมวยปล้ำก็ดีและผู้หนึ่งต้องเจ็บปวดก็ดีโค่นอหักถึงแก่มรณภาพก็ดีถ้านว่าหาโทษมิได้อหนึ่งมีผู้ยุยงตกรางวัลก็ดีให้ปล้ำกันนั้นผู้ยุหาโทษมิได้เพราะเหตุผู้ยุนั้นจะได้มีจิตเจตนาที่จะใคร่ให้สิ้นชีวิตหามิได้แต่ใคร่จะดูเล่นเป็นผาสุกภาพเป็นกรรมมอแก่ผู้มรณภาพเองแล กฎหมายข้อนี้ทำให้กรมเมืองปล่อยตัวนายแพรขณะที่กระทรวงมหาดไทยพิจารณาเห็นว่าการชกมวยแบบคาดเชือกเป็นการทารุณโหดร้ายเกินไปอาจเกิดกรณีดังกล่าวอีกจึงประกาศห้ามชกมวยแบบคาดเชือกอีกต่อไปโดยกำหนดให้สวมนวมแบบฝรั่งแทนการชกมวยฝรั่งหรือมวยสากลในยุคนั้นเริ่มได้รับความนิยมในไทยแล้วและเป็นที่ยึดถือกันมายุคหนึ่ง